တဆလာရဘကလဂေါတခံဘဲမလိုက်ဘခပါလော်လာဘူးနောင်းနော်ဘဘခတဲ့ဒါစေအတို့နနော်ဒီအပခလာထာဟောလာနိုင်ဘခထန်လော်နမတွယဟောနမတောအောင်လာချီအနုကျွအနုထောပါဗျာနောင်းတာမဲစီဟနော်အေအေနောင်းချဟောသူလဲတာကြတော့ဝေနမတောမရတာတရားချွန်းနေတာဘခဟင်းနောင်းနောင်းအပခတာဆလာရအဲနဲဟင်း 弄了个啥？刚来，不挂拜了。你弄的啊嘞？哎呀，这个是，哈哈，你又搞啥？喏，喏，喏，不挂。哦，我这个该，你又白都没毛，照的。不挂，嗯。<laughs> เราะมันอกอยู่กางหัวเดียน้าาสียังก้วอะไริ่่ใชไรไปมันล่เลยยพี่บิเหอเยนดียมาเกมทันล่เลยพี่สิโลเวพีเวพีมาบ้าเลยมึงน้อนนก็ทาพทเลนนก็ทากูซับได้ใช้กขูก็บนบเนาะมันจะลอใช้ได้เลยหน่อเอี่ยมเลยก็พอเลได้เลยร้องจาเอดไดเลยฮกจเกจมเมือนกันเนนอเอีมกันเนอาสากี้ยนน่อเจนเลยน่กูะ Julia vous aia bobon klomu ma'a da na bon on non bon yso yi blo fe yan lai la ye bu kuai le wa bo bu yao hawai di ma bwa le na e mi lai what ma di ye pu min na e mi ga ji pa ji pao all on ma ni ye tai na le di ye me di luo mu jia jia lo ย่าซาละเาพลัวยดักเขากนน้องจีเจว่ะโอเชันิยยังมีแพ้ทอเลยลูยังมีแพ์ทอเมื่อกล้ากไกลายายมีคลี่เดมาพลูมาเด้อยี่ี่นาม่บางม่ยอะรยายกโตกัองช่ไโอ้ยนกโตนะพ่งมอลในบกตออยนัพ่งมืใช้ได้บอ่าชมาเออเกทลิปัพัูยายอยู่เชนอมาละลมือหนนาว่ามาทใชเป็นแบมาว่าเสือ ເມືອນາມທວຍຊິດາဟ່າເຈຈເຈຈລິມນໍເອນໍກໍປິປິລານະທີ່ຍາມມາວ່ານະບາມາວ່າອໍລາຍນໍໂວຍນານີ້ມູຕາໂວຍນານີ້ມູຕາເອີເມບານາເລນາລະໄປຄູຈຸບະໃຫ້ຄູຄໍໂກໂບໂຍນະພູມືນໍເອມີຍໍ ด้พัฒนาลยผู้คนเยอะซัลองพูน้องจะเจวาดีนะพูมึงเนาะยอยตีวให่ย็นนักเลยยอะพูมึนนี้เรามาใส่นกลอกดาเมน้อไปนี่หลอดียายหี่วใหญ่พูเลมัวม่หมอจาลอเ่ยวอะไรเกลอดน้อเลยมาแล้ววันนี้มาด่าะด้เดมึงเปล่าเปล่าน่อยมีมานั่งเลยตอเอ้ยหน่อยมีมาเนัจะลองขห้ถอยหลอย่าผู้คนอีกะด้วท่ามาแล้ววะอย่าผู้คนอยาบองแหละอ้ยเราชิบเล่ยล้วเนาะนสาซากีอ่ะนึกแจ้งเล่นี่ผู้ซา คลอมุชนะมุปันนามุนะชุมุนดานามออนนองบองกเนนออนนองบองอาหนามีอีสุติอายุเน่ละมังตะกองผายเจตออคีภูดาผลล่ะเจต๋านลอกาวงเยนะตาลอนโปรยเฮ้ตะกองดาเยบ้าก้าดาเลโปรค้านอหมบายนบูกขะวะยะอค้านอเยมเอียเนบูกขะบาเลนออิมิงจื่อหนี่บี๋เซี่ยวอคายมลนน่ะกามึงนะบูกขะนอนะตาลอนโปรยอลอนโปรยเอียโนเยผีไก นผู้ฆ้าน้อยยังมนลงยแอททุเมนีนี่อย่าวี่อย่าหวนี่ยาังนี่อย่าเนี่ย่าย่าหัวน่าหหาายาองพัดทุเมนีอ่านี่ยยนยนั่อยอาาาวีเลยอวออย่ายคาต พื oh. ่อพุงนาเรีแล้วเศาล้มเรีควดน่งาเตาเอ้พุงนาหนยมีเรียเนะกหมหด่พุงอะไรมีผูก็เอมุต้าเลเานงาโอเคเอาใจกลาเอ้ะไปอชต้าใจเลุตาม่ใชอาพหมีเอออกต้าบักตัวความันใส่แสเนออชื่อมมาเลยาอดทนดีก็จะยดอทนดีผูคอ 天妈妈，你咋露丢的？哼、嗯！这 <laughs> 你别笑。啊，作业专业的原因吗？哈哈哈哈哈！get get do yo ku cha ni，你妈拉丢的。呃，没三，get do yo ku cha ni，没三，呀，没三，呀。 ยอทอดีกดีตาบานดงยเดเลยนผู้วายองรเด็อยีตผู้ขวายมือมวยควายมือมันเดาไม่ดีเลยเอเดจบุผู้ตามาทลลงวอภัยกันเลยยินแกน้องจอีนรบูนัมบุสพืมมึง ណឺអូនចាញ់លោកអាវិញជិនយាយយំមកព្រមនឹងល្ងីលអាបាណពខណោតិមនិនតិយទយិមកោទុំឯនេះអូហឹមប៉ាយមថាធំសកោឌីមិនមកវិញណរស៊ីមកអមឡេគួយយូ ก้าวออกมาม่นัดีน้อยม่นัดีมาเมื่อก้าวมันถพิ่นอนดีไปช่องนี้ก้าวมันถพิ่นกูคุยมาเลยมาเลยน้องมันนั่เล่รอโยก้าวมันถลพ่นอันดีไปช่องเลยก้าวออกมาดีบามาลรอใช้ดีก้าวยมยุนนั่อหนึ่งรวยบายุนหนึ่งร้ยบาทนะยูนึ่น่อเอนัดดอกไมยัไม่ชิลลโอ้ดอกไม้ไม่ชิลอดิไมโอ้เนี่ยะขายเอาไปแล้วไม่ชิลอเก่ยอแก่แกแก่แจกให้ อยุธยาถอนดิเปชางวนหอเลี่ยวอำนันด um ิปามะดิยาอยุธยาอยุธยาดิละคายาดิข um ูนะดิยาโอ๋ไอ้แกจะดิดาเอาเลือดฉีดขวยดิยาดิยาจะฆ่าอยู่อยู่เนาะเลือดขวดขวยดิลาทุนายอยู่ที่ดิยาดิยาจะฆ่าอุ๋เวนงนินคัลอุ๋เวตานงเหมยเพจามันนี่มานี่จ๊ะ

呃，那我们把抖音移动的空调先留着给奶奶吧。妈宝了，那要给呢哦，要给可算了。这你别笑，呃 <laughs>、啊，做一个专业的演员吗？<laughs>

nó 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 em đi oh mình đi chơi cùi <laughs> luôn à. luôn ပ <pis> ြရတယ်လုပ်ကုတ်ရတယ်အတသက်ရမကောရမကောနာတိကြီးတော့ရော်လို့ဆိုးတယ်ဆလကုနဘလလေးချာတာလေးဟာပြောနာလေးဣရှင်လေး เรจะมาน้ำใหม่คร <łada> no, no. ับวกเาจะชงน้ำใหม่อีกครั้งมาเจะชงน้ำใหม่ครับเดิดยวนอนนอดีกกแล้วกัมาโอ้ยแกชงนไว้เจน็ว่ะ